เดียก่อนดูด้วยกันอ่าแบบน้องพอจะอธิษฐานใหม่น้องพอจะอธิษฐานใหม่ออนันหดอ่อ่เดี๋ยวนะ้องพอเรียลูกเรียเรีเอันน้พอคนเก่งเลทุกคนพูดตามนัอพอกคนพูดตามน้องพอทุกคนน้องอ ครับได้เลยไม่ต้องเป่าปากยังไม่ต้องเปล่าปากพร้อมหรือ,อ,อ,อยังพร้พอมแล้วค่ะพร้พอมยังพร้อมเลยครับพีพีพร้อมยังพีพีพร้อม นั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่งนั่ลนั่ง้ร้องนะให้น้องรอฉายุกก่อน โอเคเสร็จแล้วน้อยนองอธิษฐานอีกไหมแเ,เดียไหมันอนใช่พออธินไขอขอจ้างขอออใช่แตน้องขิษฐานใช่ใพอเกิดน,นที่ไหนี่